มันมานอนเฝ้าแม่อ้อมทุกวัน เมื่อวานนี้ขนาดฝนตกนะ เราก็อุ้ยฝนมันตกใช่ไหมออกมาก็ประมาณทุ่มกว่าแล้ว มันยังมาวิ่งตามแม่อ้อมเลยนะเกาะแข้งเกาะขา มองมันมอง มองมันมอง มอง เอาละลุกแล้ว ลุกแล้วค่ะลุกแล้วค่ะยังไงไง เดี๋ยวแม่เอาไปให้นภาก่อน มาแล้วนางหนวดขาวออกมาแล้วค่ะนี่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  นี่นี่ นี่ นี่ เดี๋ยวลูกรถมอเตอร์ไซค์มาจ้างมอเตอร์ไซค์มา ขยับตัวไม่ได้ เอ๊ะ มันตามอย่างนี้ค่ะ ทุ่มสองทุ่มมันยังตามเลยเมื่อคืนฝนตก อย่าพันขานะเดี๋ยวเหยียบเอานะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าพันขาเดี๋ยวเอาไปให้บ้านนู้นก่อนเดี๋ยวมา อ่าอ่าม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 า ท่านหมื่นค่ะอิงค่ะไม่กิน ต้องแยกไม่งั้นมันตีกัน ไอ้นางไอ้หนวดขาวเนี่ยแหละค่ะผลักหัวผลักหัวไอ้นี่
อืม
กลัว
แล้วจำนวนกินอะไรอะ
ไม่กินไม่กิน
ไม่กิน
อ่าอันนี้กินแต่อันนี้กินอาหารแพงของแพงของถูกไม่กินแล้วพี่หมื่นหูเขียวไปโดนอะไรมาฮะไปมุดอะไรมาหูเขียวนะคะพี่หมื่น เออฉุดยอ พี่หมื่นฉุดยอนะอืมหยอจริงๆเลยไปหานภาก่อนดีกว่า